สวัสดีค่ะค่ะอ่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
นะครับ เอ่อชื่อประมวลครับ
ประมวลนะคะคุณประมวลอันนี้ชื่อชื่อคุณพ่อหรือเปล่าคะอันนี้มามาแทนคุณพ่อนะคะส่งตัวแทนมาไม่แน่ใจว่าคุณพ่อมีเทคนิคอยากให้ลูกเข้ามาแต่ว่า
ครับผม ครับผมใช่คุณพ่อครับ ใช่ครับ
<laughs> ต้องใช้วิธีนี้หรือเปล่า
เอ่อคืออาจจะเป็นแบบว่าให้ผมเป็นคนที่สานต่อแบบคุณพ่อคุณพ่อเป็นคนที่วางแผนวางรากฐานไว้อาจจะเป็นเพื่ออนาคตของตัวผมเองก็ได้ครับ
อ่า ค่ะ ใช่ คืออยากให้มาเรียนรู้โดยตรงด้วยตัวเองใช่ไหมวันนี้คือผ่านมาแล้วหนึ่งวันนะคะ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
ได้อะไรบ้างสำหรับคอร์สนี้ที่เรียนมา
ก็คือจากการที่เรียนมานะครับจะเป็นการถึงการวิเคราะห์การเจาะถึงตัวลูกค้าโดยตรงครับ
ค่ะ อืม อืม
เป็นการที่แบบเราจะจะบีบให้แคบลงครับจากกรอบที่กว้างเกินไปคือ
ใช่ ค่ะ
ในโลกออนไลน์เป็นโลกที่แบบกว้างมากครับเป็นโลกที่ไร้พรมแดนที่ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเราก็สื่อสารกันได้แบบนี้ครับ
ค่ะ อืม
โดยคือถ้ามาเรียนตรงนี้แล้วจะบีบให้แคบลงว่าเอออ่าบุคคลนี้หรือว่าอ่าประชากรส่วนนี้กลุ่มนี้ครับเราเจาะจงไปที่จุดกลุ่มแบบนี้ครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าเจาะกลุ่มลูกค้าแล้วก็ตรงเป้าหมายที่สุดใช่ไหมคะโอเคแล้วอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่อยากลงคอร์สนี้แต่ยังลังเลอยู่บ้างอะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับก็คือข้อนี้จะเป็นข้อที่ถือว่าดีที่สุดเลยครับก็คือเป็นข้อที่
ค่ะ
สอนให้เราเจาะสอนให้เรามองกลุ่มลูกค้าแบบนี้ครับผมก็
ขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ